สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับทางช่องของเรานะครับ กับช่อง เดอะแบก แดงเดือด วันนี้เราจะมา สอนเพื่อนๆนะครับ วิธีการตั้งนะครับ ใครที่เล่น ตั้งจอยนะครับ วิธีการตั้งจอยมันจะมีตั้งจอย เฉพาะจอยแล้วก็ตั้งจอยเวลาเล่นด้วยนะครับเวลาเล่นเราเล่นบอลนะครับ เราเล่นเกมนะครับ เกมบอลนะครับ มันก็จะให้เราตั้งนะครับ ว่าเราจะ เล่นแบบไหนนะครับ วิธีการตั้งนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เริ่มครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เข้ามาตัวนี้มันจะเป็นให้เราตั้งนะครับ ก็คือเป็นการตั้งตัวนี้นะครับ ให้เราตั้งตามผมเลยนะครับ ตั้งตามผมนะครับ ก็จะมีตัวนี้ให้เราเลือกนะครับ ก็คือให้เราเลือกตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็น ชื่อหรือเปล่าครับ player name นะครับแล้วก็ให้เรามีชื่อบนหัว พูดง่ายๆก็คือชื่อบนหัวนะครับ หัวนักเตะนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนตัวจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากมีก็ไม่ต้องตั้งครับ ก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากมีก็ตั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้เรา กดให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้เรากด ตามผมนะครับ ก็คือกดแบบตัวนี้นะครับ ก็คือ off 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 แล้วก็ on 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 แล้วก็3นะครับนี่ on 3 off 2นะครับ แล้วก็กดตัวนี้เป็น ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยตั้งตามผมเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการตั้งนะครับ เวลาเล่นนะครับ มันจะได้ ควบคุมจอยได้โอเคนะครับ เล่นตามที่เราต้องการนะครับ ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับต่อไปครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เราตั้งนะครับ ก็คือ1 2 แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เข้าไปก็จะมี2วิธีก็คือ Attack แล้วก็อะไรเนี่ยตัวนี้จะเป็นตั้งรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นโจมตีนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือตั้งรับกับโจมตีนะครับ วิธีการตั้งจอยนะครับ ตั้งจอยเวลาเราเล่นนะครับ ตั้งตามผมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมจะเป็น x นะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ O ก็ O นะครับ แล้วก็ x ก็เป็น x ตัวนี้น่าจะเป็น สี่เหลี่ยมตัวนี้น่าจะเป็น สี่เหลี่ยมนะครับโอ้สามเหลี่ยมโทษทีครับสามเหลี่ยมตัวนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ x ก็จะเป็น x นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น L1 L L2 L1 นะครับโทษทีครับ L2 L1 แล้วก็ R2 R1 นะครับ ตัวนี้จะเป็น โจมตีนะครับ โจมตีนะครับตั้งตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตั้งรับนะครับ วิธีการตั้งรับหรือว่า เกมรับนะครับ ตั้งรับนะครับ ก็ตั้งตามนี้นะครับ ตั้งตามนี้เลย บางคนตั้งยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เลยตั้งตามนี้นะครับ ต้องขอโทษนะครับที่ไม่อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับเพราะ เผื่อกลัวอ่านไปแล้วมันไม่ถูกครับ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับต้องขอโทษทีนะครับต่อไปนะครับ เมื่อตั้งอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาตั้งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งตามนี้นะครับ ตามผมนะครับก็จะมีให้เราตั้งอย่างนี้นะครับ นี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร ให้เราดูแผนในสนามนะครับ แผนนักเตะในสนามก็คือ เป็นจุดด้านล่างนะครับ แดงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกนะครับว่า นักเตะเราจะเป็นจุดสีไหนนะครับ ถ้าผมเล่น เสื้อสีแดงผมก็จะเอาสีแดงก่อนนะครับ ให้ ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคู่ต่อสู้เราเป็นสีขาวนะครับ ขอตั้งตามนี้เลยครับนี่ตั้งตามนี้ได้เลย ถ้าเราจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะ ทำให้นักเตะเราไม่ไปตามที่เราต้องการครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งอย่างนี้เลยนะครับออนเลยนะครับตัวนี้ก็ตั้งเลย ตัวนี้จะเป็นเสียงนะครับ ถ้าเราอยากให้มีเสียงเพลงเสียงอะไร ของตัวเกมก็เอาตัวนี้ขึ้นได้เลยครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเสียงเกมรบกวนครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็วนะครับ ก็จะมีอยู่3ระดับก็คือระดับ0ระดับบวก1แล้วก็บวก2นะครับ แล้วก็ลบ2แล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นความเร็วก็มีละ2ระดับ0แล้วก็บวก1บวก2ถ้าลบก็จะเป็นช้านะครับ ช้า ใครชอบเกมเร็วก็ปรับบวก2เลยครับ ผมปรับบวก2เลยผมชอบเร็วๆ สายตาต้องเร็วด้วยนะครับ เล่นมันครับ ต่อไปนี้เป็นแสงนะครับ ให้เรา อยากได้แสงยังไงก็ตั้งเลยนะครับอยากได้แสงยังไงก็ตั้งเลย นี่จะเป็นแสงสีสนามนะครับ แสงสนาม นี่เป็นแสงไฟหน้าจอนะครับ นี่ก็แสงสนามนะครับ นี่ก็เป็นแสงไฟหน้าจอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตั้งมาเลยนะครับ ตามที่เราชอบนะครับนี่เป็นแสงไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกล้องนะครับ กล้องในสนามนะครับ ว่าต้องการยังไงนะครับ ต้องการกล้องแบบไหน ผมก็จะกล้องอย่างนี้นะครับ หรือว่าต้องการแบบกล้องสูงๆก็ได้ครับ ใครชอบเล่นสายยาวนะครับ ว่าผมจะเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวกล้องนะครับ ว่าจะเอากล้องตัวไหนนะครับ ชอบเป็นตัวไหนนะครับ ก็จะมีต่างกันก็คือ player แล้วก็บอลนะครับ อันนี้คือเราโฟกัสที่บอลนะครับ player ก็คือโฟกัสที่นักเตะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สามารถที่จะกดเล่นได้เลย ตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัว ตัวนี้ก็จะเป็น ให้เราแผน1แผน2แผน3นะครับ แผน4ตัวนี้ก็จะเป็นการวางแผนนะครับ ให้เราก็คือตัวนี้จะให้มันเปลี่ยนตัวเอง หรือว่าให้มันจัดทีมเองก็ได้ครับ นะครับ พอเปลี่ยนเข้าไปก็มีตัวนี้ครับคือประมาณนี้ครับแล้วเราเปลี่ยน นี่ก็เป็นแผนนะครับแผนก็จะมีประมาณนี้ครับ แผนนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ในการ กลยุทธ์ของโค้ชนะครับที่จะใช้นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม speed ให้มันได้นะครับให้เรามันเล่นเต็ม speed ก็ได้นะครับ เป็นเต็ม speed นี้ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบครับในกลยุทธ์นะครับ ส่วน ปั่นฟรีคิกหรือว่า นักเตะรับบทบาทหน้าที่อะไรก็ตรงนี้เลยครับ แต่แล้วแต่อย่างตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็น save ไว้นะครับให้เราเล่นต่อไปได้นี่ก็เป็นแผน1แผน2แผน3นะครับ เปลี่ยนตัวก็คลิกไปเลยครับคลิกใส่ตัวนี้แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ชอบตัวไหนก็คลิกเอาเลย หรือว่าจะเปลี่ยนฟานเดอร์เบกหรือว่าอะไรเนี่ยผมเล่นแมนยูเปลี่ยนฟานเดอร์เบกมาแทน บล็อกบาร์นี้ก็ได้คลิกไปเลยครับ นี้ก็ได้เปลี่ยนกองหน้าอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับชอบยังไงก็ กดเอาเลยนะครับ วิธีการก็กด ดูเลเวลหรือว่ากดดู ค่า พลังมันก็กด R1 นะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ R1 ของผมจะเป็นโอ้ไม่ใช่ L1 ครับโทษทีครับ L1 ครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่กดไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ออกแบบนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรมากครับก็มีประมาณนี้ครับให้เราไปศึกษาดู อันนี้คือเล่นเป็นทีมนะครับเราสร้างทีมขึ้นมา เป็นทีมเราเองเราคุมเองหรือว่าเราจะเล่น โดยสร้างนักเตะเยาวชนขึ้นมาก็ได้ครับเล่นอย่างนี้ หรือว่าเราจะเล่นแบบก็ต้องตั้งเหมือนเดิมครับหรือว่าจะเล่นแบบคู่ต่อสู้ระหว่างเรากับเพื่อนอย่างนี้ก็ต้องตั้งจอยให้มัน balance กันเองครับ ตรงนี้ก็คือตัวตั้งจอยนะครับ ควบคุมนักเตะก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่ามีเพื่อนมีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบ เดี๋ยว จะมาตอบแต่ว่าช้าหน่อยแต่ว่าก็ตอบครับ หรือว่ามีอยากให้เราทำคลิปยังไงก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาเลยครับตัวนี้จะแนะนำก่อนว่าตัวนี้เป็นPES หรือว่า Pro 2013 นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะหา patch อัปเดตเป็น 2021 22 มาลงได้นะครับแล้วก็เป็น ตัวเกมตัวนี้จะมีความจำไม่เยอะนะครับก็คือไม่หนักมากนะครับโน้ตบุ๊กที่มีสเปคต่ำๆหรือว่า คอมที่มีสเปคต่ำสามารถที่จะนำไปเล่นได้เลยนะครับ แนะนำนะครับ PES 2013 ครับเล่นได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นที่มันทันสมัย 2020 21 อะไรนี้ ตัวนั้นมันจะหนักครับ ตัวจีนมันจะหนักแต่ว่าก็เล่นสนุกเหมือนกันครับเล่นสนุกเหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเพื่อจะได้ ดูคลิปต่อๆไปที่เราทำ ลงในช่องนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ